ลองทำได้นะคะ ถั่วกรอบแก้วค่ะ
มาโอ้โหหาราชก็เลยมาเที่ยวกัน ลงมือทำเสร็จแล้วท่านก็นำกลับไปบ้านได้เลย เชิญท่านนายชลี
ลองปั้นได้นะคะพี่ เดี๋ยวน้องเขาสอนได้
กลุ่มสตรีจาก กาฬสินธุ์นะฮะสตรีและ กลุ่มวิชาชีพจากนักท่องเที่ยว วันนี้เดี๋ยวเรียนเชิญพี่ๆจากกาฬสินธุ์นะฮะ เดี๋ยวมาชมเลยสิบกิจกรรมนะฮะตรงนั้นเลยทำแล้วท่านนำกลับบ้านได้เลย มีกล้วยม้วนทวิภพกล้วยเบรกแตกนะโรตีสายไหมขนมอากาถั่วกรอบแก้วนะฮะขนมไข่ปลานะน้ำพริก แล้วก็พวงกุญแจจากไหมพรมไปกิจสิบสิบกิจกรรมด้วยกันนะฮะ
ได้นะคะ กรอบแก้วค่ะ
ชมเชิญชมกิจกรรมได้เลยนะหรือลงทะเบียนก่อนได้เลยนะคุณพี่นะ